สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายกิตภัคบุญมี
ดิฉันนางสาวยานิสาพงพยอม
ดิฉันนางสาวณัฐฐาคำด้วง
ดิฉันนางสาวนภัสวรรณธรรมนา
พวกเราทีมคืนป่าเซาะกราว มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คนของพระราชา ค่าของแผ่นดิน บ้านตามมาตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารให้กับหลาย ๆ ชีวิต เมื่อวันเวลาผ่านไป ชาวบ้านได้ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ใช้สารเคมี เผานาข้าว จนได้กลายเป็นทุ่งนาโล่ง ๆ ที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ และนี่คือพี่หนึ่ง คำนึงเจริญสิริ อดีตหนุ่มโรงงานผู้ริเริ่มเปลี่ยนแปลงพื้นที่แห่งความแห้งแล้ง โดยน้อมนำโครงการในพระราชดำริ เข้ามาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาแห่งความแห้งแล้งของพื้นที่แห่งนี้
ซึ่งเดิมทีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทุ่งนาโล่งๆไม่มีต้นไม้เลยสักต้นนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับทำแต่นาอย่างเดียว มีแต่ทำพืชเชิงเดียวนะฮะทำแต่นาทำแต่อ้อยทำแต่มันอย่างเดียว เราก็เลยว่าเอ๊ะอากาศมันร้อนแล้วก็แห้งแล้งมาก เราก็เลยว่าอยากจะ คืน ป่าให้แผ่นดินนะครับ แล้วก็คืนถิ่นมาสร้างชุมชนนะครับ ก็เลยใช้ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งใช้ในทฤษฎีของเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะหรือเกษตรปราณีตเรื่องใช้ยุทธศาสตร์กล้วยๆนะครับ
พี่หนึ่งได้นำแนวทางในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่บ้านตามา ว่าการปลูกป่าถ้าจะให้ราษฎรได้รับประโยชน์ ต้องใช้วิธีการปลูกป่า 3 อย่าง ได้แก่ 1. ไม้ใช้สอยคือไม้โตเร็วสำหรับใช้ในครัวเรือน 2. ไม้กินได้ และ 3. ไม้เศรษฐกิจ ได้แก่ ไม้ที่ปลูกเพื่อจำหน่าย ส่วนประโยชน์ 4 อย่างได้แก่ 1. พอกิน คือการปลูกต้นไม้ที่กินได้ รวมทั้งใช้เป็นยาสมุนไพร 2. พอใช้ คือการปลูกต้นไม้ให้เป็นป่าไม้สำหรับทำเครื่องใช้สอยในครัวเรือน 3. พออยู่ คือการปลูกต้นไม้ที่ใช้เนื้อไม้ และไม้เชิงเศรษฐกิจให้เป็นป่าไม้ ไม้กลุ่มนี้มีอายุยืนเพื่อใช้สร้างที่อยู่อาศัย และ 4. พอร่มเย็น คือเมื่อเราปลูกป่าไม้แล้ว จะช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ ดินและน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ในช่วงแรกพี่หนึ่งได้เริ่มชักชวนชาวบ้านบ้านตามาให้หันมาทำการเกษตรแบบเดียวกันกับตน แต่ก็มีชาวบ้านที่เชื่อและไม่เชื่อว่าจะสามารถฟื้นฟูพื้นที่แห่งนี้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้
ตอนนั้นนึกว่าคนหนึ่งทำไม่ได้ ก็นึกว่ามันเป็นทุ่งนะมันนึกว่าไปหา ไอ้พัน ไม้หายากตอนช่วงนั้น
เชื่อว่าทำได้เนาะแต่เราต้องใช้เวลา ใช้เวลา มันก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บเลยเนาะแต่ตอนนี้มันก็อุดมสมบูรณ์แล้วเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วเนาะ
เมื่อเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์จากการปลูกป่าไม้ พร้อมกับการทำเกษตรประณีต ชาวบ้านจึงเริ่มให้ความสนใจที่จะเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้เริ่มมีเครือข่ายที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั่นเอง จากนั้นกลุ่มแกนนำได้ไปขอพื้นที่สาธารณะจำนวน 6 ไร่ทำให้ในระยะเวลา 1 ปีได้เห็นความอุดมสมบูรณ์กลับมาสู่พื้นที่ 6 ไร่อีกครั้ง จึงได้พัฒนาและขยายพื้นที่สาธารณะอีก 24 ไร่ โดยเริ่มจากการปลูกป่า การทำเกษตรประณีต และการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทุ่งเมืองทอง ให้กับประชาชนที่มีความสนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ต่อมาได้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการน้ำจึงได้จัดการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการน้ำ โดยมีหน่วยงานต่างๆไม่ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา
เนื่องจากว่าพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็เจอปัญหาภัยแล้งอะไรต่างๆด้วยนะครับระบบน้ำอะไรก็ไม่มีนะครับก็เลย มีทีมงานจากราชภัฏบุรีรัมย์นะครับก็มาช่วยเรื่องการนำเสนอแนวคิดอะไรต่างๆชวนคิดนะครับและก็ได้คุยกันนะครับว่าเราจะจัดการพื้นที่อย่างไรก็เลยมีการจัดระบบน้ำนะฮะ ทำแบบ คลองไส้ไก่นะครับล้อมรอบพื้นที่นะครับซึ่งมันเกิดประโยชน์ก็คือทำคลองไส้ไก่0 บาท นะครับโดยการที่ ประชุมร่วมกันในหมู่บ้านประชาคมว่าให้เขาเนี่ยขุดดินและก็มาไปขายแล้วเราได้คลองล้อมรอบฟรีนะครับแล้วก็มีการจัดการบริหารทำเป็นกาลักน้ำนะครับเพราะเรามีน้ำใน พื้นที่อยู่ประมาณเป็นร้อยไร่แต่เราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับก็เลยใช้วิธีการ กาลักน้ำนะครับก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเกิดความอุดมสมบูรณ์จนสุดท้ายตอนนี้ก็เป็น ป่าชุมชนแล้วก็ เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทุ่งเมืองทองนะครับ
จากปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ 24 ไร่ จึงได้นำโครงการในพระราชดำริมาแก้ไขปัญหาในการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ โดยการขุดร่องน้ำในดิน โดยมีความกว้างและความลึก 50 เซนติเมตร นำดินที่ได้จากการขุดขึ้นมา ถมในฝั่งตรงข้ามของแหล่งน้ำที่ไหลมา ทำคันดินให้กว้าง 1 เมตร แล้วขุดหลุมเล็กๆ เพื่อให้น้ำไหลมาตกในหลุม รวมถึงการทำฝายเล็กๆ เพื่อชะลอน้ำ ทำให้น้ำซึมลงใต้ดินได้มากที่สุด หลังจากที่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นที่แห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ จนกลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เกิดแหล่งอาหาร ด้วยผลสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ที่เห็นได้ชัด ทำให้ได้มีการต่อยอดจากพื้นที่ 24 ไร่ เป็นการพัฒนาโครงการที่ยั่งยืนตามแนวในพระราชดำริ อนาคตอีก 570 ไร่ ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้าน ชุมชนบ้านตามานั้นดีขึ้น จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และชาวบ้านเกิดความภาคภูมิใจที่ได้พัฒนาพื้นที่ให้ลูกหลานสืบไป
โอ้ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับที่ ได้เห็นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่จะกลับมาสืบสานและต่อยอดในสิ่งที่ คนรุ่นเก่าเนี่ยเขาทำไว้ให้กับเรานะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อ สังคมต่อประเทศชาตินะครับต่อโลกนะครับสิ่งที่ในหลวงท่านตรัสไว้และก็ทำไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าพวกเราคนรุ่นหลังนี้ไม่สืบสานต่อเนี่ยมันก็จะหดหายไปต้องขอบคุณน้องๆที่ให้ความสนใจและก็หันมาทางนี้จะได้ ไม่สูญหายไม่สูญเปล่าไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆณโอกาสนี้ด้วยครับ
เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ ต้องมีความเพียร และต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พวกเราจะสืบสานรักษาต่อยอด